พระคาถานารายณ์พลิกแผ่นดิน พระคาถานารายณ์พลิกแผ่นดินบทนี้เป็นมนต์คาถาที่ใช้วิชาลงอักขระเลขยันต์ หรือเสกยันต์นารายณ์พลิกแผ่นดินใช้สวดท่องภาวนาพระคาถาบทนี้เป็นประจำโบราณท่านว่าจะพลิกชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดี ใช้มาตั้งแต่โบราณแล้วมีพระพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ดีนักแล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังนะพลิกโมกับพุทธขยับทาเสริมยะเติมสิทธิสิทธิ พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาพรหมเทวารักษาไว้นะมะพะทะมะอะอุนะโมพุทธายะนะชาลีติอะระหังพุทโธ นะปัทมังพินทุกังชาตังนะพลิกดินทุติยังตันตะเมวะจะโมภิกวาตะติยังเพชรกันเจวะ พุทธิกจตาจัตุถังอังสุสัมภวังทาภิกราศีปัญจตังยะภิกชีวีสิทธิฤทธีเทวาปสิทธิเมสาธุ